ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับราคาลงมาติดต่อกัน สัปดาห์ที่สองครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกเจ้าสดความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทต่อตันครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะครับฤดูการทำนาปรังของพี่น้องเกษตรกรครับภาคกลางนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคอีสานของเรานะครับพี่น้องครับยังไม่ได้ถึงเก็บเกี่ยวเลยครับราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับลดลงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับอีกสองเดือนข้างหน้านะครับข้าวนาปรังนะครับก็จะถึงการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับต้องติดตามครับพี่น้องครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกนะครับประจำวันจันทร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนะครับราคาคงที่นะครับราคายังดีอยู่ครับพี่น้องครับช่วงนี้นะครับส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นข้าวเปลือกแห้งครับพี่น้องครับวันนี้นะครับจังหวัดชัยนาทนะครับปรับลดลงเล็กน้อยครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้าสดความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนครับรายจังหวัดครับกรุงเทพมหานครครับรับซื้อตันละ เจ็ดพันแปดร้อย บาทถึง แปดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีครับรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทถึง แปดพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทถึง แปดพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมครับรับซื้อตันละ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีครับรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีครับรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ แปดพันเจ็ดร้อย บาทถึง แปดพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับข้าวเปลือกแห้งครับตอนนี้ก็ รับซื้อตันละ แปดพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อตันนะครับราคานี้นะครับขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละจังหวัดในการรับซื้อด้วยครับพี่น้องครับ มาดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้ปรับลดลงครับ ราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับกรุงเทพมหานครครับพื้นที่เพาะปลูกในชานเมืองครับก็รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทครับวันนี้นะครับปรับลดลงครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิแห้งนะครับรายจังหวัดนะครับความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้นะครับราคายังไม่ปรับนะครับราคาคงที่ติดต่อกันแล้วครับพี่น้องครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบาง โรงสีบางรายรับซื้อนะครับบางอำเภอนะครับรับซื้อกิโลกรัมละ สิบห้า บาทถึง สิบห้าบาทห้าสิบ แล้วก็ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ ถึง สิบหก บาทครับแล้วแต่โรงสีแต่ละรับซื้อครับพี่น้องครับ จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์นะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับทางภาคเหนือตอนล่างก็ภาคกลางครับที่พี่น้องเพาะปลูกนะครับข้าวนาปีนะครับราคาไม่แพ้ ข้าวทางภาคอีสานเช่นกันครับพี่น้องครับ จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสระแก้วรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุโขทัยครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับ เม็ดยาวนาปี หกเจ็ดทับหกแปด นะครับ ราคาดีเช่นกันครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าราคาดีนะครับช่วงนี้นะครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดชัยภูมิรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน มาดูรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนาปี หกเจ็ดทับหกแปด นะครับ ราคาข้าวเปลือกเหนียวรวมครับพี่น้องครับ จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเชียงรายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดคละนะครับ ราคาดีเช่นกันครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับ ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จนถึงนะครับสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ปีนี้นะครับ ราคาก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับ ต้องติดตามลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับ รับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ